แม่
ว่าไงลูก
รู้เรื่องยังเนี่ยมัวแต่มานั่งเล่นอยู่เนี่ย
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
ก็คุณเพื่อนบ้านน่ะเขาจะชวนแม่ไปกินติ่มซำที่แยกอโศก
อ่า ฮะ ปาลีเหรอ
ใช่
วันไหน
เนี่ยเขาก็ถามหนูอยู่เนี่ยว่าแม่จะไปวันไหนแม่ว่างวันไหนเนี่ย
อุ้ย เดี๋ยวก่อน <laughs> แต่เดี๋ยวว่าไปชุดแม่ก็พร้อมทุกวันอะ
อะไร อ๋อ
แล้วหน้าแม่ก็พร้อมด้วย
โอ้โห แต่ว่า
ฮะ
ช่วงเนี้ยหน้าแม่ดีจริงนะ
จริงเหรอ
แม่ใช้อะไรเนี่ยบอกมาสิที่ยาเม็ดนะเนี่ยหน้าเนี่ยหน้าดีเลยเนี่ย
ลูก แม่มีตัวเด็ดเดี๋ยวหนูไปหยิบมาบนบ้านไอ้กระปุกสีเขียวเข้มอะ Wrinkle Cream ของแบรนด์ Abera ใช้ดีมาก
นี่เหรอ
ไปหยิบมา
อ่ะแม่นี่อ่ะ
นี่ค่ะทุกคนนี่
อ่า
ครีมลดเลือนริ้วรอยค่ะและนี่คือหน้าชั้นหลังใช้ไป14วันไม่มีฟิลเตอร์ไม่มี Photoshop นะ
อ่า
จะบอกว่าแค่2อาทิตย์นะคะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงเลยดีขึ้นนะคะผิวหน้าฟูขึ้นแล้วก็เรียบเนียนสวย
เออจริงเพราะว่าหนูก็จะทักแล้วว่าช่วงเนี้ยหน้าแม่ดูแบบเปล่งปลั่งสุขภาพดีไม่แห้งแล้วก็ไม่มีริ้วรอยด้วย
ใช่ไหม
เออ
คือแม่ตั้งฉายาให้เขาเลยค่ะว่าตัวนี้เป็นครีมชะลอสัญญาณแห่งวัย
อ่า
จะบอกว่าเขาเน้นเรื่องดูแลเรื่องริ้วรอยค่ะไม่ว่าจะเป็นหน้าผากตีนการ่องแก้มแล้วจะบอกว่าตัวเนื้อครีมของเขาว่าเข้มข้นนะแต่ว่าซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วก็สูตรเขาเป็นธรรมชาติอ่อนโยนไม่มีแอลกอฮอล์
อ่า เออ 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 แล้วกลิ่นมันเป็นยังไงอะ
หอมอ่อนๆ
อ๋อ แล้วอย่างนี้หนูใช้ได้ไหมแม่
ใช้ได้หนู28แล้วใช้ได้แล้วก็35 up ควรใช้แฟนหนูก็ใช้ได้ด้วยนะเพราะว่าทั้งผู้ชายผู้หญิงควรใช้ค่ะ
อ๋อ เออ แล้วมันใช้ยังไงอะแม่
โอ้ใช้ง่ายมากทุกคนค่ะนี่เลยนี่ให้ดูหน้าครีมนะคะใช้หลังล้างหน้าเช้าเย็นค่ะนี่แล้วก็แต้มที่หน้าผากจมูกคาง
เออ เออ อืม
นวดวนเบาๆทั่วใบหน้านะคะแล้วก็ตบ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 ให้เข้าสู่ผิวแค่นี้เลย
เออโอเคก็คืออย่างเงี้ยหน้าแม่สู้เพื่อนบ้านได้แล้วสบายใจแล้ว
อ่ะฮะ
แต่ทีนี้ชุดเนี่ยอย่าไปประมาทนะเพราะว่าเขาชวนไปกินติ่มซำที่แยกอโศกเลยนะแม่แยกปราบเซียนอะ
โอ้โห ชุดสบายมากค่ะกลัวที่ไหนนัดเลยค่ะอิมควิดนัดอาทิตย์หน้าเลยค่ะครีมเดี๋ยวแม่ปักตะกร้าให้นะคะใช้ดีมาก
นั่นเลยเหรอ เออ
นัดปลี่เลยค่ะกลัวที่ไหนบำรุงแป๊บลี่เตรียมชุดให้พร้อมละกัน